สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องนาเดียก็จะพามากินเสาวรสนะคะ เมื่อเช้าคุณแม่เห็นเสาวรสในตลาดน่ากินมากเลยค่ะ แม่ก็เลยซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีกินกันนะคะ อันนี้พริกเกลือฝีมือแม่หนูทำเองเลยนะ ก่อนอื่นใส่พริกเกลือในเสาวรสค่ะ ก็โคเลไปเลยโคเลโคเลแบบนี้เลยนะคะ มาชิมกัน อันนี้คือครั้งแรกของหนูเลยนะคะ นี่ สามสองหนึ่ง อืม อร่อยมากเลยค่ะ เปรี้ยว อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แซ่บมากเลยค่ะ อืม ลองไปกินกันดูนะคะทุกคน บ๊ายบาย อร่อยมาก